ข้าวหลามค่ะ
เฮ้ย
ข้าวหลามร้านนี้ไม่ใช่หวานแค่ข้าวหลามเท่านั้นแต่ว่าแม่ค้าก็ยังหน้าหวานด้วยและตอนนี้เธอดังสุดๆเลยค่ะ ไปทำความรู้จักกับแม่ค้าเหนียวหลามกันหน่อย
เหนียวหลาม
แม่ค้าเหนียวหลามชื่อน้องบีมนะคะน้องบีมเนี่ยกำลังเป็นที่โด่งดังพูดถึงในไวรัลในโลกโซเชียลเลยทีเดียว
ไหนขอดูหน่อยโอ้นี่ไง หน้าหวานหน้าสวยมาก
สวยนะเป็นสาวมุสลิม
ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
น้องอะไรนะน้องอีฟป่ะ
อืม
เชียงใหม่อ่ะเนยกรอบอ่ะ
อ๋อเนยกรอบ
ใช่ไหม
โอลีฟปะ
โอลีฟอ่ะ
อ่า
น้องโอลีฟ
ค่ะ
ปีนั้นเป็นปีของเขาแต่ปีนี้นี่เป็นปีของน้องบีมแล้ว
ค่ะ น้องบีมเหนียวหลามนี่แหละค่ะเธอชื่อว่านางสาวณัฐนิชาเชื้อสง่าอายุ17ปีเท่านั้น
ครับ
นะคะน้องอยู่ที่บ้านในตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะน้องบีมเนี่ยกำลังช่วยงานคุณแม่และญาติๆนะคะอย่างขมักเขม้นเลยในการนำข้าวหลามเนี่ยไปวางแผงขายในงานกาชาดศาลากลางจังหวัดกระบี่นะคะตอนนี้น้องนี่โด่งดังมากๆเลยนะคะก็เลยต้องย้อนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อ4เดือนก่อนเนี่ยตอนที่น้องติดตามแม่และพ่อไปขายข้าวหลามที่มัสยิดกลางในตัวเมืองกระบี่ก็มีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะถ่ายคลิปตอนที่เธอกำลังขายข้าวหลามไปโพสต์ลงใน
ครับ
TikTok ของลูกค้าเองอ่ะของพี่คนนั้นอ่ะ
ซึ่งเธอไม่รู้ตัวเลยนะ
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องอะไรแต่พอตื่นขึ้นมาเช้าอีกวันหนึ่ง
เท่านั้นแหละ
แม่กับพี่สาวเขามาบอกว่าน้องบีมน้องบีม
งานเข้าแล้วเอ้ย
อ่า
บีมงานเข้าแล้วบีม
อุ้ยน้องเขาสวยอ่ะ
สวยนะ อุ้ยตาหวานนะ
นี่
เออยิ้มหวานใช่
ค่ะบอกเนี่ยค่ะด้วยความหน้าหวานของน้องทำให้น้องเนี่ยเป็นที่โด่งดังมีคนเข้าไปดูคลิปนั้นอ่ะ 3-4 แสนคน
โอ้โห
แล้วแค่นั้นยังไม่หยุดหยุดไม่อยู่
ครับ
มีคนไปดูอีกมากมายจนตอนนี้เป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
เป็นล้านแล้วเหรอ
หลายคนจดจำเธอได้ก็เลยมาแวะเวียนขอดูหน้าสดหน้าจริง แล้วก็ที่สำคัญมาขอซื้อข้าวหลามด้วย
<laughs> อยากจะมาเจอตัวจริงว่าง่ายๆ
ค่ะ
อยากจะเห็นซิว่าในคลิป TikTok ที่ว่าโด่งดังเนี่ยสวยหวานขนาดนี้ตัวจริงเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เขาบอกแบบนี้
อืม
ตัวจริงสวยกว่า
ใช
ใช่่ มีคุณคนเดียวนี่แหละที่ตัวจริงไม่เหมือน
ไม่ตรงปก
ใช่
<laughs> อ่ะดิฉันจะรีบผ่านเรื่องนี้ไปนะคุณชนะนะ ไปดูน้องหน้าหวานน้องบีมกันต่อน้องบีมบอกว่าไปขายที่ไหนเนี่ยนะคะก็มีคนแบบตามมาซื้อเยอะมากเลยนะตอนนี้ขายดิบขายดีมากรวมไปถึงว่าตอนนี้น้องบีมเนี่ยนะมีรายได้เสริมเพิ่มจากการที่ถูกจ้างไปโชว์ตัวหรือว่าไปโปรโมทสินค้าต่างๆด้วยค่ะคุณ
ครับ ยังไง ครับ อ๋อเหรอ ดีใจด้วยนะ
นี่เป็นโอกาสจริงๆนะจากโซเชียลมีเดีย
เห็นไหม อย่างที่ผมบอกปีที่แล้วโอลีฟ
ปีนี้น้องบี
ปีนี้น้องบีม
น้องบีมปีนี้เป็นของน้องบีมบ้าง
สาวใต้
น้องบีมก็เลยบอกภูมิใจที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการได้ดูแลครอบครัวมีรายได้ดูแลครอบครัวไปด้วยนะคะ
ครับ
แฟนคลับที่เจอน้องบีมก็ขอถ่ายรูปน้องบีมนะแล้วก็อุดหนุนข้าวหลามน้องบีมกันไปมากมายนะคะนี่ก็ถือว่าเอาเรามาแนะนำกันนะคะถือว่ามันเป็นบุคลิกลักษณะ
ค่ะ
character เป็นบุญส่วนบุคคลที่ทำมา
เนาะ มันแล้วแต่
คือคนที่มีรูปลักษณ์พร้อมอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีไป
ข้าวหลามเขาอร่อยไง
ข้าวหลามอร่อยจริง
ใช่
ขายดีด้วยไง
ใช่ขายดีด้วยเห็นวิธีการเฉาะข้าวหลามเขาไหม
ใช่ คล่องแคล่ว
เออถนัดนะโอ้คุณไม่ถนัดเลยดูหน้าทาง
ใช่